ดีจังเลยนะครับ ที่เราจะได้เล่นน้ำสงกรานต์
ลูกๆอย่ามัวแต่คุยกันนั่งลงได้แล้ว
นั่งนั่ง เฮ้ยแชมป์พ่อบอกว่าอย่ายืนนะ
ไม่สนหรอกนะ
เชื่อพี่เถอะพี่ขอร้องละ
จะขอร้องก็ร้องไปดิ โอ้
ว้า
ว้าว
วไปเล่นน้ำสงกรานต์
เดี๋ยวก่อนลูก ถ้าหนูขึ้นรถน่ะต้องระวังด้วยนะลูกอย่าขยับไปขยับมาเดี๋ยวมันจะตก
เฮ้ย ทำไมคุณพ่อหน้าไม่คุ้นเลยคะ
เฮ้ยก็คุณพ่อน่ะไปลดหุ่นมันยังไงล่ะดูสิเพียวเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
งั้นหนูขึ้นรถกันเลย
ครับ
ค่ะคุณพ่อ
แล้วอย่าซนนะ
ค่ะ
ดีจังเลยนะครับ ที่เราจะได้เล่นน้ำสงกรานต์
ใช่แล้ว1 ปีน่ะมีแค่3 วันเอง
ลูกๆอย่ามัวแต่คุยกันนั่งลงได้แล้ว
นั่งนั่ง
เฮ้ย ตื่นเต้นจัง
ใช่ตื่นเต้นมากๆเลยเนาะ นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเพลงนี้มันจังเลย
เฮ้ยแชมป์พ่อบอกว่าอย่ายืนนะ
ไม่สนหรอกนะ
เชื่อพี่เถอะพี่ขอร้องละ
จะขอร้องก็ร้องไปดิ โอ้โห โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแชมป์
โอ้ยคุณพ่อ
พ่อบอกแล้วไงว่าอย่าซนบนรถอย่าเต้นบนรถมันอันตราย
น้องตกลงไปแรงมากเลยค่ะคุณพ่อเวอร์ชันรูปหล่อ
ผมเจ็บมากเลยครับคุณพ่อ
นั่นแหละ พ่อบอกแล้วนะอย่าทำแบบนี้เล่นสงกรานต์น่ะเราต้องเล่นอย่างระมัดระวังเล่นซนบนรถกระบะแบบนี้ตัวที่รถกำลังเคลื่อนอยู่มันจะตกลงไปอ่ะแขนขาหักได้หรือหนูอ่ะอาจจะตุยเย่เลยนะแชมป์
ครับคุณพ่อฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ดีมากดีมากลูกงั้นขึ้นไปเล่นหลังกระบะนั่งดีๆนะลูก
ครับพ่อ
<laughs> มันเคี้ยว
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอนวู้ฮู้